ครับและนี่ก็คือ Suzuki Swift RX นะครับ Suzuki Swift นะครับเท้าความนิดนึงก็เป็นพูดได้ว่าเป็นผู้นำนะครับในตลาด อีโค คาร์ เมืองไทยนะครับประชากรบนท้องถนนก็เยอะมากๆนะครับคลับผู้ใช้รถ Swift นะครับก็มีเยอะแล้วก็เหนียวแน่นทำกิจกรรมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆท่านผมว่าก็น่าจะทราบกันดีนะครับชื่อเสียงของ Suzuki Swift นะครับทั้งในเรื่องของยอดขายแล้วก็กิจกรรมหลังการขายแล้วก็ความเหนียวแน่นความสามัคคีของผู้ใช้ Swift นะครับชัดเจนที่สุดนี่คือภาพรวม Swift ใช่ไหมฮะชัดเจนที่สุดที่เห็นหน้าตาเลยก็เป็นโคม นะครับ สีดำนะครับมี นี่หลอดแล้วนี่เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ก็ ลูกค้า Swift ซื้อไปนะครับก็ไปตกแต่งกันเองนะครับตกแต่งแนวๆนี้แหละนะครับคราวนี้เป็น part นะครับเป็น original part ที่ Suzuki ใส่มาให้นะครับเป็นออปชันมาตรฐานในรุ่นของ Suzuki Swift RX นะครับก็เท่ดุก็จบนะสำหรับชุดโคมนะครับอันนี้ก็ซื้อไปก็ใช้ได้เลยไม่ต้องทำเพิ่มเท่อยู่แล้วนะครับก็มาพร้อมนะฮะไฟตัดหมอกนะครับ ก็เข้าชุดกันดี หน้าตาก็โดยรวมยังเหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวที่ กระจกมองข้างนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ เน่แม็กแม็กอาจจะลายคุ้นตานะครับซูซูกิเขาก็จะมาเรียบๆเพราะว่าเชื่อว่า ผมว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปเนี่ยล้อนี่ เปลี่ยนก่อนเลยนะสำหรับลูกค้า Suzuki Swift นะครับแต่ล้อเดิมก็ดูคลาสสิกดีนะครับยางที่ให้มาหนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ก็โอเคแล้วนะใช่ไหมสำหรับของเดิมแต่ถ้าจะเปลี่ยนใช้ยางเดิมเปลี่ยนล้อแล้วใช้ยางเดิมก็ได้นะครับก็เป็น keyless push start นะครับ นี่ไงกุญแจเขา เป็น keyless นะครับปุ่มอยู่นี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรไม่ต้อง ไม่ต้องเอากุญแจออกมาก็สามารถ เปิดประตูรถได้เลย นะครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมมาตรงนี้ ครับก็เข้ามานะฮะในตำแหน่งหลังพวงมาลัยนะครับจะเป็นออปชันที่ชัดที่สุดนอกจากด้านหน้าเห็นชุดโคมแล้วใช่ไหมฮะที่เป็นชุดโคมชุดใหม่ก็คือ ปุ่มนะครับ Engine Start Stop นะครับอยู่ฝั่งขวา นะครับเป็นแบบ สำหรับคนไทยสำหรับ คนญี่ปุ่นเลยนะเราใช่ไหมเราขับรถพวงมาลัยขวานะครับก็ถนัดขวาเหยียบ กดสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วก็ออปชันที่ให้เพิ่มเข้ามาก็คือ Paddle Shift นะฮะก็เป็นโหมดปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็เป็นสปอร์ตนะครับ นี่ไงบวกก็ฝั่งขวาลบก็ฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวตอนทดลองขับน่าจะได้ ใช้งานนะครับ ความคล่องตัวของ Suzuki Swift เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ของเดิมก็เป็นรถที่ขับดีคล่องตัวอยู่แล้วนะครับ เพิ่ม Paddle Shift เข้ามา ก็เดี๋ยวดูว่ามันสุดหรือยังนะครับสำหรับ Swift ซึ่งเป็นรถเล็กที่สมรรถนะดีมากที่สุดตัวหนึ่งในบรรดา อีโค คาร์ เมืองไทยนะครับ เติม Paddle Shift เข้ามาจะได้ feeling แบบไหนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับสำหรับและผมเชื่อว่าคนที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยจะชอบเหมือนกันนะครับก็คือ Cruise Control นะครับก็อยู่ที่ด้านขวาของพวงมาลัยพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงฝั่งขวาเป็น Cruise Control นะครับไม่เมื่อย นะครับล็อกความเร็วแล้วก็ปล่อยไหลๆนะครับทางตรงๆ ช่วยได้เยอะนะครับผ่อนคลายความเมื่อยล้าแล้วก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องของ ความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ โดยรวมในส่วนของแดชบอร์ดคอนโซลก็จะเหมือนเดิมนะครับ หัวเกียร์ก็สั้นสปอร์ตนะครับหุ้มหนังกระชับมือ legroom headroom นั่งสบายสไตล์ Suzuki Swift อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือไอตัวตัวรถที่ยังคงเดิม เดี๋ยวไปดูด้านท้ายว่า เขาปรับแต่งอะไรบ้าง ครับก็ โคมไฟเลี้ยว โคมไฟถอยนะครับ ของด้านหลังนะฮะก็โอบมาด้านข้างเหมือนเดิมนะครับแต่จะเห็นว่าลวดลายเนี่ยแตกต่างของเดิมนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวสีขาว นะครับกรอบสีขาวหลอดสีเหลืองอำพันซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่คราวนี้ย้ายมาอยู่ข้างล่าง นะฮะย้ายมาอยู่ข้างล่างนะครับก็เป็น โคมดีไซน์ใหม่คือตัวโคมเนี่ย โฉมเดิมนะครับบล็อกเดิมแต่การจัดวางหลอดก็ใหม่นะครับแปลกตาก็ มองไกลๆก็จะเห็นรู้ว่าตัวนี้คือ Minor Change ตัวใหม่นะครับ Swift RX นะฮะ แล้วก็นี่สปอยเลอร์ นะครับ มีไฟ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับไฟเบรกซ่อนอยู่ตรงนี้สีขาวเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกันสปอยเลอร์ขาดไม่ได้นะครับรถแฮชแบ็กห้าประตู ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็มีโลโก้ Swift RX อยู่ตรงนี้ครับ RX ก็เป็นตัว สีดีไซน์ออกมาเป็นสีเงินเดินขอบฟ้านะครับเป็นแบบสีเมทัลลิกนอกนั้นก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรแล้วครับ เนี่ยชัดเจนที่สุดโคมไฟกับโลโก้ Swift นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองขับกันครับว่าโหมด Paddle Shift แล้วก็ Cruise Control ที่ให้เข้ามา แบบช่วยให้ขับสนุกแล้วก็ work แค่ไหน Suzuki Swift RX นะฮะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับจากพื้นฐานของ Swift ในรุ่นปัจจุบัน รูปโฉมตัวบอดี้ทั้งหมดนะฮะยังคงเดิม แต่ที่เพิ่มเข้ามาเป็นของตกแต่งที่ให้ภาพลักษณ์สปอร์ต ที่ชัดเจนและเห็นเด่นมาแต่ไกลก็คือชุดโคมไฟหน้าแบบ HID สวยดุแบบรถพรีเมียม ไฟท้าย แอล อี ดี ลายใหม่ สปอยเลอร์หลังคา สัญลักษณ์ RX ท้ายรถ ส่วนออปชันที่เสริมความเป็นสปอร์ตและทำให้รถขับสนุกยิ่งขึ้นก็คือ Paddle Shift เจ็ด Speed และอีกออปชันที่เด่นก็คือ Cruise Control ผมลองใช้ออปชันที่ให้มาใหม่นะครับในการเดินทางไปเขาใหญ่ในช่วงมุ่งหน้าสระบุรีที่มีรถเยอะและมากไปด้วยรถบรรทุก Paddle Shift ทำงานได้ดีครับกับเกียร์ ซี วี ที ตบเกียร์ลงมาให้ได้ลากนิดหน่อยสำหรับเร่งแซงนะฮะแต่ยังคงความ smooth แบบ ซี วี ที นะแต่ถ้าใช้ความเร็วสูงๆจะตบลงสักสอง speed เนี่ยกล่องก็จะไม่ยอมนะครับสมองกลของรถก็ไม่ยอมป้องกันการสึกหรอของเกียร์เช่นเดียวกันนะฮะถ้าเราจะลากเกียร์ speed ต่ำนะครับกล่องหรือสมองกลก็ยอมให้ทำได้เพียงชั่วขณะเท่านั้นแล้วก็จะเปลี่ยนมาที่เกียร์ D ตามปกติส่วนช่วงเลี่ยงเมืองสระบุรีที่เป็นทางตรงยาวๆนะฮะผมก็ได้ใช้ Cruise Control เรียกได้ว่าชอบมากๆนะครับได้ผ่อนคลายความเครียดหลังจากต้องเพ่งสมาธิอย่างสูงในช่วงที่การจราจรคับคั่งเซตความเร็วไว้ระดับที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมทางบ้างนะครับแต่สายตาเราก็ยังคงต้องมองไปข้างหน้านะฮะส่วนฝ่าเท้าก็ standby ไว้ที่แป้นเบรกโดยรวม Swift เป็นรถที่ขับดีอยู่แล้วเมื่อเทียบกับ segment อีโค คาร์ ด้วยกันการดีไซน์ก็สวยแบบร่วมสมัยใครใช้ Swift ไม่ต้องกลัวครับเรื่องของเก่าตกรุ่นนะฮะเพราะว่าดีไซน์ Suzuki จะไม่หนีรุ่นเดิมมากนักโดยเฉพาะ Swift เราจะเห็นได้ว่า Swift โฉมก่อนหน้านี้นะครับโมเดลเก่าเนี่ยขับผ่านหน้าเราไปนะฮะถ้าไม่ตั้งใจมองนะครับจะดูไม่รู้เลยถ้าท่านมองเพียงผ่านๆนะครับก็ถ้าไม่พิจารณาชุดโคมไฟหน้าหลังเนี่ยไม่รู้เลยว่าคนละโมเดลและเมื่อ Suzuki จับ Swift นะฮะโฉมปัจจุบันมาตกแต่งพิเศษเป็น RX แล้วตั้งราคาไม่ได้หนีตัวท็อปเดิมนะครับคือราคาจำหน่ายสำหรับ Suzuki Swift RX อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบอกได้เลยว่าแฟนๆของ Swift นะฮะเขาไม่คิดมากไม่ลังเลแน่ๆนะครับได้ไฟหน้า HID ได้ Paddle Shift ได้ Cruise Control ถ้าท่านไปแต่งเองก็มีคุณภาพที่หลากหลายใช่ไหมฮะแต่นี่คือมากับรุ่น RX นะครับที่ขายโดย Suzuki ก็แต่งออกมาให้เรียบร้อยนะครับมีการรับประกันอะไหล่แบบรถใหม่นะครับเป็นอะไหล่แท้ที่มาพร้อมกับรถนะครับถ้าจะถอย Swift กันอยู่แล้วนะครับผมว่า จ่ายเพิ่มไม่กี่พันบาทท่านจะไม่เอาหรือสำหรับ Suzuki Swift RX เอ อาร์ เอ็กซ์ จ่ายเพิ่มขึ้นมากับ Swift ธรรมดา
ครับ ครับ
ยังไงดี
จริงๆ Suzuki Swift ทุกรุ่นนะครับไม่รวมเฉพาะ อาร์ เอ็กซ์ ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็พิสูจน์แล้วจากผู้ใช้มากกว่า หกหมื่นห้าพัน คันนะครับที่อยู่บนท้องถนนแล้วก็ที่ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยการเพิ่ม Suzuki Swift RX ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นเพิ่มทางเลือกให้กับท่านบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าการแต่งรถ Swift เนี่ยอาจจะยังไม่มีไอเดียแต่ซูซูกิมอเตอร์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราก็แต่งให้
อืม
แล้วก็ออกมาจำหน่ายเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ขับรถเท่ๆเก๋ๆโดยที่ท่านเองเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันที Suzuki Swift RX หนึ่งเป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้เราคิดว่าเราน่าจะมีสินค้าตัวหนึ่งมามามาอุดช่องว่างตรงนี้
ครับตรงนี้ที่คุณวรลบพูดผมก็ชอบนะ
นะครับ ครับ
ตรงที่บอกว่าเราเห็นลูกค้าสวิฟคนอื่นๆเขาใช้รถเขาแต่งสวย
ครับ ครับ
แต่มันไม่ใช่ว่าเราจะแต่งเป็นเหมือนเขานะ
ครับ
ถ้า อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็คือ
และได้อุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงาน
อืม เหลืออย่างเดียวถ้าใช้แตกต่างคุณก็ติดสติกเกอร์ตามบางตำแหน่งกับเปลี่ยนล้อแค่นี้ก็
อ่า อันนั้นก็เป็นเรื่องของรสนิยมส่วนตัวแล้วครับว่าอยากจะแต่งอย่างไร
รสนิยมละ แต่ชิ้นหลักๆเนี่ยที่คุณจะไปหาคุณภาพแบบนี้มัน
ไม่ต้องปวดหัวไปหาเองนะครับ
ไม่มีนะ อืมอืม
บริษัทแม่ก็จัดการให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญทุกท่านมาทดลองขับหรือแม้กระทั่งแวะมาชมที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านนะครับ
ได้ครับผมถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณพี่วรลบมากๆเลยครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ครับไปลองขับกันมาแล้วนะครับสำหรับ Suzuki Swift RX นะฮะก็ได้พูดคุยกับผู้บริหาร Suzuki ด้วยนะครับก็ภาพรวมนะฮะก็อย่างที่คุณวรลบเล่าให้ฟังนะครับรุ่นนี้ก็ทำมาอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ คือเห็นรถเขาแต่งกันสวยไม่รู้จะแต่งยังไงนะครับทาง Suzuki ก็แต่งมาให้ตัวนี้เป็น Original Part นะครับสำหรับรุ่น อาร์ เอ็กซ์ เป็น Special Edition นะครับที่ชัดเจนที่สุดก็คือโคมหน้านะครับที่เป็นตัว HID นะฮะหลายๆท่านเนี่ยก็คงซื้อไปก็อยากจะแต่งแบบนี้นะฮะแต่ตัวนี้ Suzuki แต่งมาให้เลยนะครับกับค่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาอีกไม่กี่ตังค์นะครับ จากรุ่น จี แอล เอ็กซ์ มาเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ นะฮะแต่ได้ Paddle Shift นะครับได้ Cruise Control นะครับแล้วก็ยังมี แต่งมาให้ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้าย ซึ่งขับขึ้นไปบนท้องถนนเนี่ยก็จะรู้ว่าแตกต่างนี่คือ ตัว Swift ที่เป็น อีโค คาร์ ตัวพรีเมียมนะครับผมว่าเล่นได้นะครับคุณอาจจะไปแต่งตรงกระจกมองข้างไปติดสติกเกอร์เป็นลายธงชาติอังกฤษนะฮะเปลี่ยนล้อหน่อยนะครับให้ดู สีอาจจะเป็น สี gun metallic หรือสีรมดำให้ดูสปอร์ตกว่านี้นิดนึงผมว่าจบแล้วนะครับเพราะตัวสปอยเลอร์หลังที่ให้มาไฟเบรกดวงที่สามเป็นสีขาว แอล อี ดี มาเนี่ยผมว่าสวยละจบแล้วนะครับเล่นได้ตัวรถเนี่ยขับดีอยู่แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะอยากให้ไปลองขับกันดูนะครับก็จะได้รู้ว่า character ของท่านเนี่ยเหมาะกับตัวรถหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นไอเดียของผมครับผม